เก็บไปไหนครับเนี่ย
เก็บไปขายจ้า
โอ้นี่สภาพ ภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีของพี่แกไว้ให้นะครับ ลองเล่าชีวิตความเป็นอยู่ในตอนนี้ให้ ท่านผู้ชมฟังได้ไหมครับว่าเราลำบากอะไรยังไง
ก็ลำบากสุดๆอะค่ะ แบกภาระทุกอย่างไว้ที่พี่คนเดียวหมด
เช้ากลางวันเย็นมาอยู่มื้อเดียวกันคือมื้อค่ำค่ะ
ก่อนไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง และกดแจ้งเตือนทั้งหมดให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ มาหาพี่คนหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาลำบากมากๆเลย ผมเห็นแก เก็บขวดอยู่แบบนี้เป็นประจำเลยนะครับ มาเดี๋ยวจะพาไปดูว่าเขาลำบากกันขนาดไหนนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับไปไปเลย รถเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ เนื่องจากอีกซอยนึงปิดรถก็เลยมาเข้าที่นี่กันหมดนะครับ อ้าวพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มา เก็บไปไหนครับเนี่ย
เก็บไปขายจ้า
เก็บไปขาย
จ้า
อันนี้มามาเก็บทุกวันเลยเหรอครับ
มาเก็บทุกวันจ้า
อ๋อ แล้วอยู่อยู่อยู่กับใครอะครับ
อ๋ออยู่กับเอ่อลูกสาวจ้า
แล้ว
ลูกสาว
อยู่กับลูกสาวแล้วมีพวกคนอื่นๆอีกไหมครับ
ก็มียายอ่ามียายแล้วก็มีหลานสาวแล้วก็มีอ่าลูกคนเล็กอีกสองคนจ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
ต้องต้องมาเก็บอย่างนี้ทุกวันเลยนะครับ
ต้องมาเก็บอย่างนี้ทุกวันจ้ะ
มาพี่เดี๋ยวผมช่วยเก็บนะเดี๋ยวเดี๋ยวพาผมไปดูบ้านหน่อยได้ไหมครับ
ได้จ้ะ
โอเค มาพี่ผมช่วยถือครับ
อ่า
ไปครับเดี๋ยวเราไปที่บ้านเขากันนะครับ
สองสองอ่ะรถทะเบียนมาลี
มีรถมาข้างหลังไหมเอ่ย โห รถเยอะเกิน วันนี้ เดี๋ยวสำหรับใครที่จะช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีไว้ให้นะครับ เดี๋ยวกลางๆคลิปนะครับ โอเคไม่มีรถแล้วข้ามมาเลย อยู่หลังไหนครับหลังนี้นะครับ เผื่อใครอยากมาช่วยเหลือนะครับบ้านตรงนี้นะครับ ซอยเทศบาลซอยหนึ่ง อ๋ออยู่ข้างในนี้นะครับ
จ้า
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในบ้านเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในบ้านเลยนะครับ นี่นะครับในสภาพบ้านของเขานะครับเขาก็อยู่กันลำบากนะครับ ก็มีเด็กๆอยู่ด้วยนะครับไม่มีผู้ชายอยู่เลยนะครับ
ไม่มีจ้ะ
โหลำบากลำบากสุดๆเหมือนกันนะครับเนี่ย เดี๋ยวขอเข้าไปถ่ายข้างในหน่อยได้นะครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
โหนี่สภาพ ภายในนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีของพี่แกไว้ให้นะครับ ลำบากมากๆเลยนะครับ อันนี้มีมีไฟหรือยังครับพี่
ยังเลยจ้ะ
ไฟห้องน้ำก็ไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
โอ้กลางคืนนี้เข้าอันตรายนะครับ ไฟห้องน้ำไม่มีเลย แล้วหลังบ้านก็
ไม่มีประตู
เสียวพวกแมลงอันตรายนะ แมลงเคยเคยเจอพวกพวกเอพวกตะขาบพวกงูอะไรอย่างเงี้ยไหมครับ
เคยเคยจ้ะเคยแบบเป็นลูกงูเห่าตัวเล็กๆอ่ะเลื้อยเข้ามาในในในบ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเรียกใครใครก็ไม่มาช่วยแล้วทีนี้ก็ก็เลยแบบว่าให้เขา บอกว่าไป อย่าได้มาอะไรกันเลยก็อย่างนี้
อ๋อก็แบบแยกทางกันเนาะ
ก็ ใช่ แยกทางกันอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ผ่านมาผ่านไป
จ้ะ
ป่ะพี่เราไปนั่งคุยกันว่ายังไง ลองเล่าชีวิตความเป็นอยู่ในตอนนี้ให้ ท่านผู้ชมฟังได้ไหมครับว่าเราลำบากอะไรยังไง
ก็ลำบากสุดๆอะค่ะตั้งแต่ที่ว่าอ่าพี่แยกทางกับสามีไปแล้วก็คือต้องเลี้ยงลูกทั้งหมดด้วยกันสี่คน คือลูกคนแรกคือน้องพลอยก็ ตอนนี้ยังไม่ได้เรียนนะคะ คือไม่มีทุนการศึกษาที่ว่าจะส่งเสียให้น้องเรียน เพราะว่าฐานะทางบ้านพี่เนี่ย ตอนนี้ลำบากคือยากจน แล้วก็คือลูกคนที่สองพี่ก็ได้เสียชีวิตลงแล้ว ก็ป่วยเป็นมะเร็งขั้นที่สาม เนื้องอกในสมอง ปอดอักเสบ โรคลมชัก แล้วทีนี้ก็คือว่ามีน้องของน้องพลอยได้เรียนทั้งหมด สองคน ตอนนี้เรียนอยู่ที่วัดลำกระดาน แล้วทีนี้ต้องมียาย ยายที่ต้องดูแลเป็นโรคภูมิแพ้ ก็แม่ยายเนี่ย ยายของน้องพลอยเนี่ย ตอนนี้อายุแปด แปดสิบห้า คือ
เฮ้ยห้าแปด
เท่าไหร่นะ
ยายอายุเท่าไหร่นะครับ
ห้าห้าห้าแปด
ห้า ห้าสิบแปดค่ะ
อ๋อ
และทีนี้ก็คือว่า พี่อะทำงานคนเดียวเป็น เป็นเสาหลักของบ้าน ก็คือภาระทั้งหมดเนี่ยตกอยู่กับพี่ คือยอมรับว่า ถามว่าเหนื่อยไหมก็ บอกกับ บอกกับตัวเองทุกครั้งว่า เหนื่อยได้แต่อย่าท้อ เพราะว่าลำบากสุดๆตอนนี้คือแบบ แทบพูดอย่างไม่อายเลยอะ คือแทบจะแย่งสุนัขกินเลยอะ แบบบางทีแบบ ไปทำงานเงี้ย เห็นเขากินเหลือกินอะไรก็แบบฝากมาให้ลูกให้แม่กินที่บ้าน บางทีแบบเจอของอะไรที่ว่า ยังดีอยู่ ว่าอย่าทิ้งนะ ก็คือขอ ขอเขาให้มาทำแบบเป็นพวกอาหารอะไรอย่างเงี้ย ว่าพอประทังชีวิตไป แต่แบบ ก็ ก็ ก็เหนื่อยอยู่อะ เหนื่อยจนที่ว่า อยาก บางทีอยากจะร้อง ร้องไห้ออกมา แต่เราคิดถึงหน้าลูก ว่าถ้าเราล้มเนี่ย ลูกเราจะอยู่ยังไง แล้วแม่เราจะอยู่ยังไง ตอนนี้ อ่า พี่ก็ป่วยอยู่ ป่วยอยู่ แล้วทีนี้หมอ หมอให้ไปผ่าตัดต่อมทอนซิลออก ก็ยังไม่ได้ไป ต่อมทอนซิลโตแบบบังหลอดลมแล้วอะ คือพี่ก็หายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ พี่ก็ต้องทน ทนทำงาน ก็ แบกภาระทุกอย่างไว้ที่พี่คนเดียวหมด ค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรหลายๆอย่าง ตกอยู่ที่พี่คนเดียว ไหนจะอยากจะส่งน้องพลอยเรียนให้ ให้ที่ว่าแก หวังเอาไว้ แต่พี่ก็ทำไม่ได้อย่างที่พี่ หวัง คือแกอยากเรียนให้สูงที่สุดเท่าที่แกจะทำได้
ก็ วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังท้อแล้วก็ หมดหนทางบ้างไหมครับ
ก็ ก็ก็อยากจะให้ลุกขึ้นมาสู้ อยากให้ลุกขึ้นมาสู้ที่ว่าอ่า เราหันไปมองคนข้างหลังที่ว่าเขายังคอยเราอยู่ ถ้าเราล้มไปสักคนแล้วคนข้างหลังของเราล่ะจะเป็นยังไง คือ อยากจะ เหนื่อยได้แต่ว่า อย่าล้ม ก็อยากให้ลุกขึ้นมาสู้ต่อไปค่ะ
นั่นนะครับทุกคนได้ฟังเรื่องราวกันแล้วก็ทุกคนต้องสู้ชีวิตกันนะครับ เดี๋ยวขอเชิญยายมาพูดอะไรสักนิดหน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวยายนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
พูดแบบแบบเล่าอะไรแม่นั่งแม่นั่ง แม่นั่ง
ยายยายมาตรงนี้ก็ได้ครับกล้องมันไม่เห็น เห็นเห็นอยู่ปะ ก็กราบสวัสดียายนะครับ ก็ตอนนี้ยายก็ ก็ป่วยเจ็บๆออดๆแอดๆนะครับก็ แต่ว่าบ้านนี้ก็สู้ชีวิตสุดๆนะครับ ไม่มีผู้ชายดูแลบ้านนี้นะก็คือภาระก็ตกอยู่ที่ทางอันนี้เป็นฝั่งคุณแม่นี้คุณยาย ก็เป็นเสาหลักของบ้านนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะช่วยเหลือเดี๋ยวผมจะทิ้งเลขบัญชีเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ เดี๋ยว ให้ยายพูดอะไรสักหน่อยนะครับ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะท่าน
ไม่เป็นไรผมตัดออก
จ้ะท่านผู้ชมผู้ใจบุญค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะฝากแบบ ที่ว่าลำบากเหลือเกิน ถ้าท่านใจบุญเห็นแล้วก็ จะขอสิ่งที่ว่าเล็กๆน้อยๆได้ไหมคะ คือว่าจะส่งน้องเรียน หรือยังไงคะ ค่ะ อยากจะให้น้องเรียนตอนนี้ลำบากมากค่ะ แล้วแต่ ท่านผู้ใจบุญจะจะพิจารณานะคะ อะไรเงี้ยพอแล้วค่ะ
ครับ ได้น้องตัวเล็กอยู่ไหมน้องผู้ชาย
ก็อะไรอยู่
อ๋อ มามามานี่หน่อยหนู เขินกล้องเหรอ
ไม่ออก
<laughs> แล้ววันนี้เออ ทานข้าวกันยังครับ
ยังเลย
ยังเลยเหรอ
คือว่าจะสามมื้อเช้ากลางวันเย็นมาอยู่มื้อเดียวกันคือมื้อค่ำค่ะ ตอนเย็น ก็ คือว่า เ, เก็บของเก่าคือว่าเจอของที่ว่าเขาทิ้งแล้วพอกินได้ก็ต้องเอามาทำอาหารให้หลาน ถ้าวันไหนไม่ได้ออกก็คือว่ากินข้าวกับน้ำปลาค่ะ ค่ะ ทุกวันนี้ลำบากจริงๆค่ะ ไม่ได้โกหกค่ะ อยู่ คือว่ายังไงแบบ ให้ท่านมาพิสูจน์ด้วยตัวเองดีฝ่าค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้องพลอยค่ะ อายุสิบสี่ค่ะ
ตอนนี้ไม่ไม่ได้เรียนแล้วเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราเราก็ลำบากแต่ว่าเราก็สู้ อันนี้ผมบอกเลยนะน้องอายุแค่นี้น้องเก่งกว่าผมอีกนะครับ น้องทำงานไปไปทำงานอะไรนะครับ
ขายเสื้อผ้ามือสองตามตลาดนัดค่ะ ขายบาง
ขายผลไม้
ขายผลไม้ด้วยอะค่ะ
เป็นแพ็คๆอะ
ขายเป็นแพ็คเดินตามขายตามตลาดอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม
เลิกงานก็ประมาณสองสามทุ่มกว่าจะกลับบ้านค่ะ
ถ้าขายไม่หมดก็ประมาณห้าทุ่ม
โอ้โหฟ้าขายขายไม่หมดห้าทุ่มเลยเหรอ
ใช่ฝ่าจะได้กลับต้องขายให้หมดไงเพราะว่าอ่าแม่ก็ไปเอาไปรับเขามาอีกทีหนึ่งจากญาติอะค่ะก็ต้องขายให้หมด
แล้วแบบนี้คุณแม่เป็นห่วงน้องบ้างไหมครับเพราะน้องเป็นผู้หญิงออกไปคนเดียว
ถามว่าห่วงไหมห่วงมากเลยอะค่ะก็ต้องต้องทำใจก็คือว่าบอกกับลูกทุกครั้งว่าให้ระวังตัวก็คือว่าถามในใจพี่แบบไม่อยากให้ลูกออกไปอย่างนั้นด้วยก็แบบน้องพลอยพูดว่าแม่เราต้องสู้ไม่ว่าจะเกิดอุปสรรคอะไรถ้าเราท้อหาแล้วคนอื่นอ่ะเขาจะมองเรายังไงหาว่าเราอ่ะหาแบบยังไงอ่ะเราไม่มีกินแต่เราไม่ดิ้นรน เราต้องดิ้นรนแม่ทุกวันเนี้ยเพราะว่าวิกฤตแบบนี้ด้วยแล้วไหนจะน้องไหนจะยายไหนจะแม่แม่ทำคนเดียวไม่ไหวน้องพลอยก็เลยแบ่งภาระไปทำพวกขายเสื้อผ้าขายผลไม้อะค่ะ
เนี่ยครับสำหรับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ก็ให้ดูไว้เป็นตัวอย่างสำหรับใครที่ท้อนะครับ อย่าท้อจงลุกขึ้นสู้นะครับ แล้วก็วันนี้ยังไม่มีใครได้กินข้าวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ค่ะ
วันนี้อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
เค เอฟ ซี ค่ะ
ท่านเออคนดูไม่ได้ยินเลยครับ
อยากกินไก่ เค เอฟ ซี ค่ะ
วันนี้น้องบอกว่าอยากกินไก่ เค เอฟ ซี แล้วผมทำตามฝันน้องนะครับ ผมจะซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาให้น้องนะครับ นี่ เรามาซื้อไก่ชุดใหญ่เลยครับ ซื้อไก่ไปให้บ้านน้องกันนะครับ นี่นะครับ ผมได้ไปซื้อไก่ เค เอฟ ซี มาแล้วนะครับ นี่ครับ อ่าลองแกะดูเลยว่าไก่ เค เอฟ ซี ไหมขออภัยนะครับ แสงน้อยเพราะว่าบ้านนี้มีไฟน้อยมากๆเลยครับสำหรับใครที่ดูจบแล้วแล้วอยากช่วยเหลือจริงๆ ให้ช่วยคนละสิบบาทยี่สิบบาทสำหรับคนที่ใจบุญนะครับลอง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 ชิมเลยครับคุณแม่ รสรสชาติเป็นไงครับพออร่อยไหมเจ้านี้ เผื่อแบบเจ้าเจ้าของเขาเห็นได้สปอนเซอร์เข้าบ้าง
เออ อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมากเลย อร่อยค่ะ
<laughs> ตัวเล็กเอาไหมลูก เอาไปซะแล้ว <laughs> ไม่ไม่ต้องเขินกล้องนะครับ เพราะพี่ก็เขินเหมือนกัน <laughs> เนี่ยครับ เราคนไทยด้วยกันต้องช่วยเหลือกันนะครับ สำหรับวันนี้คงจะจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วก็กราบ ขอบคุณคนดูนะครับ ที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้จบคลิปวันนี้แล้วอย่าลืม
กดไลค์ กด ติดตามช่อง สามสี่เก้าสาม ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆนะครับ จะได้ถึงผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ แล้วอยากคลิปหน้าอยากให้ผมไปทำอะไรต่อที่ไหน ไปช่วยเหลือใครต่อ พวกคุณเท่านั้นที่ช่วยผมได้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ